นี่อั้มกำลังชดใช้ให้เขาชดใช้กรรมอยู่นะคะ คือจริงๆเขาหักอั้มมาก็ต้องไปหักเขาคืนกันนะ เราเป็นผู้จัดการเราก็หักเงินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นเรื่องปกติ
คิดอยู่เลยว่าเขาจะหักเราเท่ากับที่เราหักเขาหรือเปล่าไอ้เนี้ยค่ะ ถ้าเขาหักเราเท่ากับที่เราหักเขาอะก็เราไม่รู้จะให้ดีหรือเปล่า เพราะว่ามันอาจจะเยอะไปไอ้เนี้ย
อย่างอั้มก็ต้องดูแลพี่เอหลายอย่าง
อะไรบ้างฮะ
ทั้งเสื้อผ้าบางทีก็ไม่ค่อยดูแลบางทีก็โทรไปเธอใส่อะไรของเธอเนี่ยปวดหัวมากเลยอะไรอย่างเงี้ยให้คำแนะนำคำปรึกษาในฐานะรุ่นพี่ในวงการบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้รับเป็นเด็กในสังกัดคนแรกเลยใช่ไหมครับพี่
ใช่ก็ตั้งใจที่จะปั้นเขาเต็มที่นะคะให้เป็นดาวดวงใหญ่ดวงหนึ่ง
ดาวดวงใหญ่ดวงหนึ่ง
น้องเห็นไหมครับเมื่อกี้บนเวทีอะค่ะ มีการสอนโพสท่าไอ้เนี้ยบอกว่าเนี่ยต้องแบบนี้นะไอ้เนี้ยเธออะทำสุดๆไปเลย เพราะเธออะ character ไม่ได้เป็นคนเรียบร้อยไอ้เนี้ยพี่ก็เลยทำ อะไรแบบเนี้ย
ผู้จัดการเขาบอกว่าถ้าจะรับงานจะต้องแบบรับงานพวกคุณอั้มใช่ไหมคะ
ใช่แล้วมีการดุอีกเมื่อกี้บอกว่าอย่าเอาแขนเนี่ยไปเท้าลูกค้าไอ้เนี้ยค่ะ
น้องคุณดีค่ะน้องคุณดีน้องมีวินัยแล้วก็แบบทั้งดื่มทั้งนอนทั้งออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือน้องตั้งใจที่จะเป็นดาวดวงใหม่จริงๆ
พี่อั้มชมว่าเรามีความพยายามสูงมากจะเป็นดาวดวงใหม่
มากสู้มาก เนี่ยค่ะ ทั้งเหน็บทั้งติดกิ๊บประมาณ1,000ตัว แล้วก็อะไรแบบเนี้ยทำทุกอย่างไอ้เนี่ยค่ะไหนจะลดความอ้วนเต็มที่เพื่อจะใส่ชุดพี่อั้มได้ วันนี้ก็เป็นชุดพี่อั้ม
เรื่องเสื้อผ้า เขาเอามาใส่แต่ว่ารูดซิปไม่ได้ เขาบอกว่าบางชุด
บางเรื่องอั้มก็ไม่ต้องบอกหมดก็ได้นะคะ ให้เอแบบว่าคนชมว่าเอสวยสวยจริงๆไงเนี่ยไม่เคยระเบิดค่ะเนี่ยดูได้เลยค่ะนี่ก็หลวมนะคะ เนี่ยหลวมเนี่ยหลวมมากเลยอ่ะนี่ต้องใส่แบบว่า พี่เอต้องใส่เสริมสะโพกอะค่ะ เพื่อจะให้มันพอดีตัว เพราะมันหลวมมาก
เล่นละครเลยเหรอบางทีอันนั้นกล้องมันชัดมากอะนะคะเราอาจจะต้องเก็บน้องไว้ค่อยๆแบบว่าถนอมใช้ไฟดีๆใช้กล้องดีๆใช้แบบว่าแอปดีๆอะไรอย่างเงี้ยช่วยน้องหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเราไม่สามารถออกกล้องได้
การรับงานของน้องนี่เราสกรีนแค่ไหนเนี่ย
ของน้องเหรอคะน้องก็ คือเราบอกน้องลงไอจีเยอะมากเลยอะอยากจะ unfollow แล้วนะถ้าเกิด un ไม่ต้องคือเรามีถ้า un ไม่ต้องคิดไม่ต้องทะเลาะกันไม่ใช่ไม่ทะเลาะ
ไม่อยากเห็น
จริงๆอยากจะ unfollow คนทั้งหมดเลยด้วยซ้ำ อยากจะเป็นศูนย์ที่ปวดหัวอะไรอย่างเงี้ย